สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องปังนะคะ ก็จะมารีวิวบ้านแห่งนะคะ แต่น้องปังเข้ามาเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นต้นไม้นะคะ
ฮะอันนี้บ้านใครครับ
บ้านเท่าค่ะเท่าอ้อน อันนี้เป็นบ้านญาติเอง นี่ มาให้มาชม นกสักหน่อยชินกสักหน่อย เขาลั่น นกอีกลางอีก ไป อันนี้นะคะก็เป็นบ้านที่เรานะคะที่ทำครัวทำอะไรหรือแบบ คือแบบถ่ายอะไรแบบนี้ก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ บ้านยายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนไปดูไหม ไปดูไหมไปดู ไปดู ไปดูก็เป็นไก่นะคะแต่ว่าไก่ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะแต่ถ้าสงสัยก็จะเป็นต้น อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะคะ แต่ว่ามันมีเยอะมากเลย
ระวังหัวนะครับระวังหัวนะครับต้นมะพร้าว ไม่ได้ต่อครับ
คือไปอยู่ตรงไหนเนี่ยก็มีแต่ต้นมะพร้าว อันนี้นะคะเป็นต้นมัสเบอร์รี่ เฮ้ยนี่ คน นี่ก็คือเป็น มัสเบอร์รี่เลยนะคะ
เดี๋ยวเดินเลาะไปทางนู้นเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะ สับปะรดก็มี อันนี้เป็นขยะที่เหมือนข้าว นะคะ ทุกคน เคยเห็นไหม เคยกินไหม
คือต้นอะไรครับ
กิน ต้น
สับปะรดนะครับ
สับปะรด เราไม่รู้จัก
อันนั้นต้นทุเรียนนะครับพาไปดูต้นทุเรียนหน่อยครับ
มันก็แห้งแล้วเนี่ย
พาไปดูต้นทุเรียนครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับต้นทุเรียน
แห้งมากเลยตอนนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็แบบทำให้ต้นมันแห้ง เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูบ้านย่าเอื้องกันนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้เป็นบ้าน
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเอา
ร่างกาย นี่
อันนี้คืออะไรครับ
ร่างกาย ร่างกาย
ไข่ไก่นะครับอันนี้
ไข่ไก่แต่ว่าอาจจะเป็นลูกนะเนี่ย
อ๋อบ้านยายเอื้องมีไข่ไก่ด้วย
ใช่
เอา
อันนี้ก็จะเป็น ต้นที่ชอบกินที่สุดก็คือต้นนี้ อันนี้นะเนี่ยรีบมาอย่างนี้เนี่ยหมุนแบบเนี้ย
กินโชว์เลยครับ
แพงนะทุกคน
คือต้นอะไรครับ
ต้นเขาเรียกว่าต้นที่หมุนปากอ่ะ เขาแบบ เขาทำ
ลองชิมดูหน่อยครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนลูกตอเลย
เหมือนสตอใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปดูบ้านพ่อกันนะคะไปดูเลย ก่อนที่จะไปดูบ้านพ่อนะคะก็นี่เลย บ้านขี้หัว หัวเต็มเลยนี่ ไปเบาๆนะเบาๆนะ ดูสิทุกคน คือลึกมากกลัวนะกลัวมาก เราพูดไม่ได้นะคะมีคนนอนอยู่ อันนี้คือที่นอน เดี๋ยวเรานะคะจะไปดู สตูดิโอหลักของเรากันเลยนะคะที่เราทำอาหารทั่วที่คลิปที่เราไปทำกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นมะนาวอันนี้คือต้นเขือเนาะ เนี่ยเก็บมะนาวให้ดูอันนู้นนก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  นี่คือทุกคนนะคะ นี่คือต้นมะนาวค่ะแต่อันนี้เป็นมะนาวที่เพิ่งแบบเดี๋ยวจะเอาแค่นี้เอามาถ่ายแค่เลยนี่ อันนี้คือลูกอ่อนๆเลยนะ เดี๋ยวมาพาไปดูลูกใหญ่ๆกันไหมไป นี่นะคะก็จะเป็นทุกคนไม่ต้องสงสัยหรอกล้างกันทุกทีนะคะ
ทำไมถึงไม่ต้องสนใจครับ
ไม่ต้องสงสัย
อ๋อไม่ต้องสงสัย
สงสัยเลย เนี่ยขัด แบบเนี้ย มันจะเป็นแปรงถู
เป็นอ่างล้างจานที่ทุกคนคุ้นเคยใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะออกเกือบทุกคลิป
เทน้ำนะคะ ไป เยอะ ใส่ไหมเนี่ย ไปดูข้างในกัน พาราลัม
อะไร
เดี๋ยวเรานะคะจะไปดู
นี่เขาคุยอะไรกันอยู่ครับ
อันนี้ เนี่ยควันเนี่ยว่าโรมาถ่ายคลิปอยู่ อันนี้นะคะก็จะเป็นมาอันนี้มาดู กันนะพ่อ ธุระที่นาทวีนะพ่ออย่าลืมหุง
หงนะครับหงนะ
ข้าวด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้
ใครเขียนครับใครเขียนครับ ใครเขียน
อาฟอง
อาฟองนะครับอาฟองหรืออาฟูครับ
อาฟอง
อาฟองครับมาต่อเลยครับ
เพราะว่า นี่
อันนี้คืออะไรครับ
ที่อันนี้มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะเป็นเข็มที่แบบเขาจะ สามารถ เป็นเข็มได้มีหมดก็หยุดสต็อปแบบนี้เลย เดี๋ยวเรานะคะก็จะมีรถใหม่นี่
เขาคุยอะไรทำไมเขาดังอะไรกันอยู่ครับ
เขาอาจจะอยากไปนาทวี
อยากไปนาทวีนะต่อครับ
ใช่เขาอยากไปกับป้า
มาดูด้านข้างต่อครับ
นี่ทุกคน
นี่คือรถใหม่ใช่ไหมครับ โหเนี่ยครับ โอ้โหโอ้โหโอเค
อันนี้นะคะเป็น
เอา โหนะครับวิวสวยมากเอ้ย
โซฟา คนคือโซฟานั่งคิดได้เล่นกัน
มีโซฟาเป็นแบบ
ทุกคน
โมเดิร์นนะครับเป็นแบบ
วันนี้นะคะ นี่ทุกคน ฝนจะตก วันนี้นะคะเรามากันค่ะข้อต้องขอลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย